สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับจักรพงศ์อีกเช่นเคยนะครับวันนี้จะมาพามาชมนกนะครับ นกที่ ทุ่งนาจักรพงศ์นะครับที่จัดมา เต็มอัตราศึก ตอนนี้มีนกเยอะแยะมากมายหลายชนิดมีหลิ่วตันมี คูก้อมมี หลิ่วเฟืองคูก้อมนะครับ เป็นนกมีนกต่อนี่ครับ ดูใกล้ๆเลยครับเป็นนกเชื่องเชื่องทั้งนั้นนะครับตัวนี้คือเจ้าราหูอมจันทร์ โอ้มีอยู่ หัวไหลครับ อ่ะ นี่ต่อไปนะครับนี่ก็เป็นนกต่อ ตอนนี้กำลัง เริ่มจวดนะครับซื้อมาจวดนะครับพอมาถึงเราก็ไม่จวดนะครับ ไม่ใช่ว่าจะมาจวดเลยต้องรอเวลาหน่อย เราก็ต้องทำใจนะครับ ผมซื้อมาทีละ9ตัว10ตัวไม่จวดอยู่กับเขาจวดนะครับแต่มาถึงเราแล้วมันไม่จวดก็ต้องทำใจซะหน่อยเพราะว่า ก็ต้องทำใจนะครับความจวด ต้องมันจวดแน่นอนนะครับเพราะว่าเราคัดสรรมาแล้วนะครับมันจวดแน่นอน แต่ต้องรอหน่อยเพราะว่าเปลี่ยนเจ้าของเปลี่ยนที่เปลี่ยนอากาศครับ ถ้านกที่ ค่ำๆเลยนะครับที่เก่งที่สุดเราก็ไม่ได้แบบนี้นะครับไม่ได้ราคานี้นะครับต้องเข้าใจด้วย ท่านพี่น้องทุกท่านนะครับ มันพวกนั้นเขาไปใกล้เขาไม่ได้ครับเขาเล่นทุกวันเขาไปทุกวันอย่างนี้ครับอันนี้นกที่เราคัดมาก็คือ คัดมาจากชาวบ้าน จากเซียน ที่อยู่ตามบ้านเขาไม่ได้เล่น แบบเรานะครับ เขาไม่ได้เล่นแบบเราเขา เล่น วันหนึ่งเขาไปไร่ไปนาเขาก็หิ้วไปด้วย แล้วเอาไปแล้วเขาก็ เอากลับขึ้นมาแล้วมันก็เชื่องกับเขาเอง ไม่เคยเห็นคนแปลกหน้า ไม่เคยเห็นคนแปลกหน้าแล้วก็ คนแปลกหน้าก็คือเรานี่แหละเป็นเจ้าของใหม่ ก็ต้องเข้าใจนะครับ ต้องเข้าใจว่า ใหม่ๆนะครับก็ต้อง ดูแล ให้ใกล้ชิดหน่อย กินข้าวกินปลาได้กินข้าวกินอาหาร แล้วก็จะเริ่มคึก เนี่ยครับ ตัวนี้คือหลิ่วตันนะครับหลิ่วตันที่มาจาก อุบลราชธานี นะครับ ทางน้องจากอุบลมา จากภาคอีสานนกหลิ่วตันภาคอีสานมัน เป็นแบบนี้ผมก็งงอยู่เหมือนกัน น้องเขาส่งมาให้ ทำไมเป็นแบบนี้ ปีกก็สั้นข้างหนึ่งผมว่ามันพิการแท้ๆนี่ครับนี่หลิ่วตันเดี๋ยวตัวนี้คือหลิ่วตันจะเอามาให้ดูใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ นี่คือ หลิ่วตัน พี่น้องครับ หลิ่วตันเพชรบูรณ์กับหลิ่วตัน อุบล นะครับเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูใกล้ๆนะครับ หลิ่วตันนี่คือหลิ่วตันเพชรบูรณ์ นะครับ ตัวนี้คือหลิ่วตันคูอ่างนะครับตัวนี้ครับ หลิ่วตันคูอ่าง เป็นนกฝึกอยู่นะครับได้เฉลยมาประมาณ3-4 ตัว นี่ครับ ให้ดูใกล้ๆนี่ครับนี่หลิ่วตันเพชรบูรณ์ มันจะแตกต่างกันแบบไหนให้ดูลายลวดลายลีลา นะครับ เนี่ย โนของนกเพชรบูรณ์นะครับ ระหว่าง นกเพชรบูรณ์กับนกนี่ <laughs> น้องก็ส่งมาให้ครับ อุบลราชธานี โอ้โห ถ้าไม่มีใครอุปการะก็จะคืนให้น้องเข้าไป คงจะไม่มีหรอกผมว่าถ้านกแบบนี้ เพราะว่ามัน ปีกมันดูเหมือนพิการ ต้องถามประวัติก่อนว่า มันเป็นยังไงปีกเป็นแบบไหนมันถอนออกหรือเป็นยังไงต้องถ้ามันไม่หักนะครับเดี๋ยวผมจะจับดูอยู่ถ้าไม่หักก็จะเอาไว้ ถ้าหักก็คือคืน นะครับ นกผมมากมายนะครับ พี่น้อง นี่ครับมีแต่นกต่อ นี่ครับ นี่ก็ใช่ครับ สวยสวยงามตามท้องเรื่องนะครับ ตัวนี้เป็นนกต่อ กำลังจวดนะครับตัวนี้กำลังจวดเลยเนี่ยผมได้มาเขาบอกว่านกต่อคูดี คูทนคูอึดนะครับแต่อึดจริงๆมาตอนแรกพอมาถึงผมเงียบ ไปเกือบเดือนแล้วเนี่ย ก็เริ่มจะคึกแหละครับได้กินอาหาร เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนอากาศเปลี่ยนอาหารนะครับก็เริ่มจะคึก เนี่ย ก็มันต้องทำใจอย่างว่านั่นแหละครับผมนี่เห็นไหมน้องที่เขาส่งมา หลิ่วตันเนี่ยมัน ไม่เข้าตาผมตั้งแต่ออกมาจากกล่องแล้วล่ะ แต่ผมคุยกับน้องเขาอยู่ เดี๋ยวยังไงอาจจะได้ส่งคืนไม่ชอบไม่เข้าตาครับ นี่ เป็นนกนะครับที่นกคัดสรรมาทางนั้นนะครับ นี่ ลายแต่ละตัว อยู่ใกล้ๆเลยดูใกล้ๆได้นกจักรพงศ์มีแต่ตัวเชื่องๆเนี่ยลูกนกนะครับ ลูกนก สร้อยคอกำลังเต็ม นก ต่อได้มาแล้วก็เอามา เนี่ยครับอย่างเนี้ย ก็จวดครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับพี่น้อง FC ทั่วประเทศที่ ให้กำลังแรงใจจักรพงศ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น นกเป็นส้าวเป็นพะเนียดเป็นดินดำข้าวขัดตะไคร้นะครับที่สั่งมา ตอนนี้ พอดีก็ หมดแล้ว ดินดำเริ่มหมดแล้วเดี๋ยวจะได้จัดทำใหม่ ว่า ใช้มา โอ้ รอบก่อนก็ประมาณ 40-50 โลก็ยังไม่นานก็หมดนะครับ อันนี้เป็นนกใหม่นะครับนกใหม่ที่ต่ออยู่ข้างแม่น้ำป่าสักนะครับเชื่องนะครับ เนี่ย เชื่องแล้ว เนี่ย แค่ แปะข้างกรงก็นิ่งเลย ข้างแม่น้ำป่าสักนะครับเป็นนกใหม่นะครับยังประมาณเดือนหนึ่ง เฮ้ยเดือนหรือ2 เดือนเดือนเนาะ เดือนหน่อยๆนี่เข้าเจ้า เพชรเพื่อนพงครับที่ต่อได้ที่ ไปสู่ป่านะครับที่คลิปไปสู่ป่าเชื่อเหมือนกัน คูแล้ว ขันแล้วพวกนี้ครับ นี่ก็ใช่เป็นนกใหม่นะครับ ขันหมดแล้ว ไม่นานนะครับไม่นานนกแถวนี้ขึ้นไว อย่าลืมนะครับพี่น้อง ท่านไหนที่ยังไม่กดติดตามกด Subscribe ให้จักรพงศ์ ก็ ขอกำลังแรงใจนะครับจักรพงศ์ขอกำลังแรงใจ กดติดตามให้หน่อยชมคลิปให้หน่อยนะครับ จะได้มี กำลังใจทำคลิปให้พี่น้องได้รับชม หานกดีๆหา พะเนียดหาเส้านะครับ แล้วก็ ดินดำข้าวคัดอาหารนกผสมสมุนไพรต่างๆก็ มี นก ดีๆจัดให้นกมงคล แต่ว่าเป็นเทพนมเป็น สามกุกเป็นหลิ่วตันนะครับสั่งได้เลยนะครับตอนนี้มีมาแล้วนะครับมีเข้ามาแล้ว พวกหลิ่วตันพวกสามกุกพวกเทพนมนี่เทพนมคูอ่างด้วยนะครับตัวนี้ครับ แต่ ยังไม่ ปรากฏโฉมนะครับ ยังไม่ปรากฏโฉมแต่เพียงเกริ่นๆให้พี่น้องได้ รู้ว่ามีแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับพี่น้องที่อยู่ ต่างประเทศนะครับที่ชมจักรพงศ์อยู่เกาหลีอยู่ ไต้หวันอยู่ญี่ปุ่นหรืออยู่ประเทศไหนต่างๆนะครับพี่น้องคนไทยก็ให้ระมัดระวังร่างกายนะครับ ให้รักษาเนื้อรักษาตัวรักษาสุขภาพของท่าน โรคภัยไข้เจ็บก็ มากมายนะครับเดี๋ยว โรคนั่นโรคนี่เข้ามาก็รักษาตัวให้พ้นจากภัย เดี๋ยว หาเงินเก็บเงินเก็บทองมาให้ลูกให้เมียมีให้พ่อให้แม่ได้ใช้นะครับมาบ้านเราสร้างฐานะความมั่นคงให้บ้านเรา จะได้มีความสุขกันตอนมาอยู่บ้านนะครับ อย่าไปหลงเงินเที่ยวเตะนะครับหมดแท้ๆผมจะบอกให้เพราะว่าผมเคยไปมาแล้วพักพวกโดนมาเยอะกลับมาไม่มีอะไร นะครับก็ฝากไว้ด้วย ก็ คุยมาก็ นานพอสมควรแล้วนะครับเดี๋ยวให้ชม นกนี่คือนก หลิ่วตันอุบลนะครับหลิ่วตันอุบล เนี่ย แขนเป็นอะไรก็ไม่รู้ปีกเปิกโอ้ย เนี่ย นี่ครับ มันต่างกันไหมครับตัว ดูตัวดูลายนะครับต่างกันไหมกับนกหลิ่วตันเพชรบูรณ์ครับอันนี้คือหลิ่วตันเพชรบูรณ์ อันนี้ดูใกล้ๆเลย นะครับ ต่างกันครับตัวต่างกันอยู่ ขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ หลิ่วตันเพชรบูรณ์ครับสวัสดีครับ